เซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้าขั้นวิกฤตขาดแคลนหรือไม่ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ไม่สมบูรณ์ เอสรีมามานกิจโสโสรยาพรหมล่าก็ยังไม่เข้ากับเพื่อน อยากให้เรียกรัชดา ชลันทร ศศิประภาเข้าแคมป์ด้วย รัชดาก็ได้ความแม่นอายุยังน้อย ชลันทรได้สปีดบอล ศศิประภาก็ได้ความสูง เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าผมเห็นด้วยนะครับ จากการดูแมตช์ไทยฟิลิปปินส์ตัวเซตทั้งสองคนไม่น่าจะทดแทนรุ่นพี่ได้ครับ เซตไม่เข้าที่แบบนี้ เซตขาดขาดเกินเกินแบบนี้ ไปสู้กับเกมระดับโลกไม่ได้ เพราะแต่ละลูกแต่ละแต้มมีค่ามาก มือเซตสองคนไม่ผ่านครับ ถ้าจะเอาไปสู้ศึกใหญ่ๆระดับโลกต้องเป๊ะๆกว่านี้ ไม่ใช่ให้มือตบคอยแก้ไขให้ ถ้าเจอทีมแข็งตายทุกแต้ม ความคิดเห็นนี้บอกว่าเพิ่งรวมทีมกับตัวจริงเป็นหลักวันไม่ใช่สัปดาห์หรือเดือน ทัวร์นี้ใช้เป็นเวทีซ้อมอยู่แล้ว รอดูไปก่อนดีกว่า ความคิดเห็นนี้บอกว่าเห็นจากสภาพเกมวันนี้รู้สึกว่ารักชมพู่ขึ้นเยอะมาก ส่วนนุสราก็ขึ้นหิ้งอยู่แล้ว มือเซตสองคนที่เอาไปนั้นปวดใจมากค่ะ เข้าใจว่ายังจูนไม่ติด เข้าใจว่าอากาศร้อน แต่แบบว่าอย่างน้อยควรทำให้ได้มาตรฐานวอลเลย์ไทยสักนิดเละเทะมาก หวังว่าเกมต่อๆไปจะไม่มีแบบนี้อีก เป็นกำลังใจให้ทุกคน ไม่อยากให้กดดัน แต่อยากให้พัฒนา ถ้าได้เต็มที่แล้วก็ปั้นเด็กเลย ความคิดเห็นนี้บอกว่าเอาจริงๆว่าถ้าจะปั้นเอโสไปปั้นตัวเซตเด็กๆคนอื่นเถอะ ในลีกผลงานเด่นหลายคนเลย คนบอกโสมีประสบการณ์ระดับโลก แต่ทั้งในลีกทั้งซีเกมส์ไม่เห็นเอาตรงนั้นมาใช้ได้เลย น้ำหนักมือไม่เป๊ะเท่าตอนก่อนเจ็บ ส่วนเอ นี่ว่ายิ่งกว่าโส ตรงที่จ่ายหลากหลายกว่า แต่ปัญหาเหมือนกันขาดขาดเกินเกินลูกไปไม่ถึงตัวตี บางทีก็ล้นไปเลย ไม่งอตัวตี ก็ต้องโหนตี ไม่มีความพอดีทั้งสองคน ต้องโทษแผนโค้ชด้วย วายวอดมาก แต่วายวอดมากี่ปีแล้ว แผนยิงต่ำทำเร็ว เพราะคิดว่าทีมอื่นจะตั้งรับไม่ทันมันเชยไปแล้ว ทุกทีมเขาพัฒนาไม่ใช่ตัวใหญ่แล้วอืดอาดเหมือน 10-20 ปีก่อนโน้น เห็นได้ชัดเพราะแผนนี้ทำทีมเสียจังหวะบ่อยมาก จังหวะได้เปรียบเจอเซตแบบนี้เข้าไปสงสารตัวตีมาก ความคิดเห็นนี้บอกว่าผู้ไงยูฟ่าไงจะใครอีกล่ะ เดี๋ยวก็ต้องส่งลงแล้ว ความคิดเห็นนี้บอกว่าวินาทีนี้ต้องนุสราต้อมคำเท่านั้นค่ะ ที่จะน็อก everything คัด VNL มีผลกับไทยแลนด์มาก ความคิดเห็นนี้บอกว่าอย่าหาว่ายึดติดเลยนะ นุสราเท่านั้น เพราะทุกทัวร์นาเมนต์มีผลกับคะแนน ความคิดเห็นนี้บอกว่านาทีนี้ถ้านุสรากลับมาก็โดนด่าอีกแหละ ถ้าเจอให้เล่นสปีดบอลแบบนี้ เดี๋ยวคนก็บ่นว่าเจเจฟอร์มตกเซตต่ำเตี้ย พูดตรงๆนะ ถ้าเซตมีปัญหาก็ส่วนหนึ่ง แต่ปัญหาหลักๆคือสปีดบอล เคยพูดหลายครั้งแล้วว่าสปีดบอลแบบนี้จะวายวอดมากกว่าปัง ควรหาสปีดบอลที่ลงตัว ไม่ใช่มาแบบทั้งเร็วและต่ำ บางลูกวิ่งเข้าหาเน็ต ถ้าให้โค้ชตียังตีไม่ได้ด้วยมั้ง ความคิดเห็นนี้บอกว่าน่ากลัวมากๆ วันนี้แกงทั้งคู่เลย ให้อุ่นใจนัดสำคัญสำคัญเรียกนุสรามาเถอะเบาใจได้ ความคิดเห็นนี้บอกว่าเอโสดีแล้วเหมาะแล้ว คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก pantip.com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ